samngam เดิมเป็นชื่อหมู่บ้านเล็กๆ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำยม มีคลองสำคัญคือคลอง samngam ไหลลงสู่แม่น้ำยม มองเห็นเป็นสามแฉก จึงเรียกว่าบ้าน samngam มีทั้งหมด 5 ตำบล มีประชากรทั้งสิ้น 42,894 คน วิถีชีวิตของคน samngam ส่วนใหญ่ ยังเป็นสังคมชนบท อยู่ร่วมกันอย่างสงบ มีประเพณีแข่งขันเรือยาว และประเพณียกธงในวันสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์ การบริการสุขภาพอำเภอ samngam มีโรงพยาบาล samngam ซึ่งเป็นโรงพยาบาลขนาด 60 เตียง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 7 แห่ง และศูนย์สุขภาพชุมชน 1 แห่ง มีบุคลากรสาธารณสุขทั้งหมด 199 คน ที่ผ่านมาการดูแลผู้ป่วยเน้นหนักที่กระบวนการดูแลรักษาที่โรงพยาบาล ทำให้ประสบกับปัญหาผู้รับบริการล้น OPD ประมาณ 200 ถึง 250 คนต่อวัน ไม่สามารถให้บริการที่มีคุณภาพได้ ผู้รับบริการต้องรอคอยรับบริการเป็นเวลาเฉลี่ยยาวนานถึง 120 นาทีต่อคน รวมถึงปัญหาความไม่สะดวกในการเดินทางมารับบริการ ภูมิลำเนาอยู่ห่างไกล และค่าใช้จ่ายในการมารับบริการที่สูง ทั้งค่าใช้จ่ายทางตรงและทางอ้อม ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ขาดความต่อเนื่องในการรักษา การประเมินความพึงพอใจ ลดลงจาก83%เป็น80%และยังพบข้อร้องเรียนเพิ่มขึ้น จากสภาพปัญหาดังกล่าว เครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอ samngam โดยนายแพทย์ปริญญานาคปุณบุตร ผู้อำนวยการโรงพยาบาล samngam จึงเห็นความจำเป็นที่ต้องปรับปรุงระบบบริการของโรงพยาบาล โดยเฉพาะระบบบริการผู้ป่วยโรคเรื้อรังให้เหมาะสม
มีอยู่วันหนึ่งนะครับผมเองก็นอกจากเป็นผู้บริการแล้วยังต้องเป็นทำหน้าที่ของการรักษาผู้ป่วยด้วย แล้วก็ได้เกิดจุดประกายเนื่องจากว่าเจอคุณยายคนหนึ่งนะครับมารับบริการที่โรงพยาบาล ประมาณสักตีสองตีสามได้นะครับพอดีผมลงมาตรวจคนไข้ก็เจอแก จึงเห็นภาพว่าคนไข้นะซึ่งต้องเดินทางไกลมารับบริการที่โรงพยาบาล samngam โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคเรื้อรังนะครับต้องมาเตรียมเจาะเลือดตรวจระดับน้ำตาลของเลือดตั้งแต่ตอนตีสองตีสามนะครับทำให้เราคิดว่าเอ๊ะถ้าเรายังตั้งรับแบบนี้อยู่เนี่ยภาพคนไข้แออัดภาพคนไข้ที่ต้องมารับบริการตั้งแต่ ดึกดื่นนะครับมาตีสองตีสามนี่ก็คงจะเกิดขึ้นนะครับ
จึงเกิดแนวคิด OPD Zero ขึ้น โดยการปรับระบบบริการสุขภาพของโรงพยาบาลแม่ข่าย เพื่อให้ผู้ป่วยมารับบริการเท่าที่จำเป็น และมุ่งเน้นพัฒนาระบบบริการปฐมภูมิ โดยการพัฒนาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เพื่อเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงการจัดบริการของโรงพยาบาล โดยทีมสหวิชาชีพกับความร่วมมือของชุมชน และได้กำหนดยุทธศาสตร์ในการดำเนินงาน 3 ยุทธศาสตร์ คือ ปรับระบบบริการของโรงพยาบาลแม่ข่าย โดยส่งต่อผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ไปรับบริการที่รพสต.จัดระบบส่งต่อและระบบช่องทางด่วน เพิ่มศักยภาพการบริการระดับทุติยภูมิ ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล พัฒนาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โดยสนับสนุนและพัฒนาศักยภาพบุคลากร จัดหาวัสดุครุภัณฑ์ และปรับปรุงต่อเติมอาคารสถานที่ พัฒนาระบบสนับสนุนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ไม่ว่าจะเป็นระบบการให้คำปรึกษา ระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉิน ระบบบริหารเวชภัณฑ์ ระบบการจัดการหน่วยจ่ายกลาง และระบบการจัดการขยะติดเชื้อ ขยะอันตรายร่วมกัน โดยได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2553 เป็นต้นมา มีการจัดบริการคลินิกโรคเรื้อรัง ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในช่วงเช้า และออกเยี่ยมบ้านโดยทีมสหวิชาชีพในช่วงบ่าย ครอบคลุมทุกแห่งสัปดาห์ละ 2 วัน
การจัดบริการของเราที่รพสตเนี่ยช่วงเช้าเราให้บริการที่รพสตแล้วช่วงบ่ายเนี่ยเราก็จะเซตออกไปเยี่ยมผู้ป่วยที่บ้านนะครับ ก็มีหลาย ๆ เคสนะฮะที่เราไปแล้วทำให้เรารู้สึก ทั้งประทับใจแล้วก็ทั้ง คือพอเราได้รู้ความจริงเกี่ยวกับเบื้องหลังของผู้ป่วยที่มารับบริการเนี่ยหลาย ๆ ครอบครัวนี่มีความยากลำบากมาก แล้วก็พอยิ่งเราไปเห็นสภาพความเป็นอยู่ที่แท้จริงของเขาเนี่ยก็ยิ่งทำให้เรามีความรู้สึกว่า ยิ่งทำให้เรามั่นใจในการที่เราจัดบริการออกไปที่รพสต.
และได้จัดให้มีผู้จัดการรายโรค Disease Manager ตำบลละ 1 คน ทำหน้าที่ประสานเชื่อมโยงข้อมูลเครือข่าย การส่งต่อผู้ป่วย โดยอาศัยความสมัครใจของผู้ป่วยเป็นหลัก
ไปช่วยบริการณจุดบริการวันคลินิกอะค่ะแล้วก็ดูให้ระบบการบริการณวันคลินิกนั้นลื่นไหลนะคะตั้งแต่ คนพร้อมไหมเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมไหม แพทย์พร้อมไหม จะปริมาณคนไข้พร้อมไหมก็คือ ดูบริหารจัดการให้มันพอดีพอดีในการดูแลให้การให้บริการนะคะ
และได้มีการพัฒนาระบบบริการในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รองรับบริการที่เพิ่มขึ้น โดยยึดแนวทางตามมาตรฐาน PCA มีการพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โดยทีมสหวิชาชีพที่ไปให้บริการทุกสัปดาห์ทำให้เกิดการพัฒนาบุคลากร โดยใช้บริบทในพื้นที่เป็นฐานในการเรียนรู้เป็นส่วนใหญ่ และบุคลากรทีมสหวิชาชีพเองก็ได้เรียนรู้จากการที่ได้ไปให้บริการในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเช่นกัน มีการติดตามประเมินผลโดยการจัดการความรู้ มีคณะทำงานพัฒนาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ทำหน้าที่เชื่อมประสานกับโรงพยาบาลและเป็นพี่เลี้ยงในการนิเทศติดตามการพัฒนาเพื่อให้บุคลากรเกิดความมั่นใจว่าให้บริการได้มีมาตรฐาน การดำเนินงานทั้งหมดจะไม่ประสบผลสำเร็จเลย หากไม่ได้ประสานการมีส่วนร่วมจาก3ภาคส่วน ตามแนวทางสามเหลี่ยมเขยื้อนภูเขา ของนายแพทย์ประเวศ วสี ซึ่งเครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอ samngam ได้กำหนดให้มีการจัดทำสมัชชาสุขภาพระดับอำเภอขึ้นตั้งแต่ปี 2553
เครื่องมืออันหนึ่งที่เราเชื่อว่านะครับที่จะให้เกิดการมีส่วนร่วมอย่างเป็นระบบได้ก็คือกระบวนการสมัชชานะครับเพราะอำเภอ samngam เองก็ได้ก่อร่างแนวคิดนี้ขึ้นมาตั้งแต่ปี 53 พร้อมกับการจัดระบบการใกล้บ้านใกล้ใจนะครับก็มีการจัดสมัชชาระดับอำเภอ โดยอาศัยทุกภาคส่วนเข้ามาร่วมกันคิดในเรื่องของการจัดการสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคท้องถิ่นนะครับ เทศบาลอบต.และก็ภาคประชาชนแกนนำนะเฉพาะด้านนะไม่ว่าจะเป็นพวกเกษตรปลอดสารพิษเรื่องสูงอายุผู้พิการต่างๆ
โดยในปีแรกได้เน้นการสร้างกระแส ให้ประชาชนเกิดความตื่นตัว ที่จะดูแลสุขภาพของตนเอง มีการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงประเด็นและกำหนดโครงสร้างคณะกรรมการประเด็นสุขภาพระดับอำเภอ ต่อมาในปี 2554 ได้มีการพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และแกนนำพหุภาคีระดับตำบล โดยมีกระบวนการคือข้อมูลด้านสุขภาพ และระดมความคิดในการจัดทำแผนพัฒนาสุขภาพระดับตำบลโดยใช้เครื่องมือแผนที่ทางเดินยุทธศาสตร์ และจัดสมัชชาสุขภาพระดับอำเภอ ซึ่งในขณะนั้นพื้นที่อำเภอ samngam ประสบกับปัญหาอุทกภัย จึงได้กำหนดกรอบในการจัดงานว่า คน samngam ไม่ทอดทิ้งกัน สร้างสรรค์คุณภาพชีวิต ทำดีเพื่อพ่อ ถวายในหลวง 84 พรรษา โดยมีการนำเรื่องราวดีๆ ด้านสุขภาพมานำเสนอ และจัดเวทีเสวนารายประเด็นสุขภาพ เพื่อกำหนดเป็นปฏิญญา samngam 5C โดยมีผู้นำระดับอำเภอได้ร่วมกันลงนาม 7 ประเด็นสุขภาพดังนี้ 1. ดูแลส่งเสริมสุขภาพผู้พิการ 2. ดำเนินการส่งเสริมการเกษตรแบบปลอดสารพิษ
ผลลัพธ์ของตำบลรังนกก็เริ่มดีขึ้น จากที่เราไปงานสมัชชาที่อำเภอ ก็เหมือนเป็นแรงจูงใจให้กับกลุ่มสมาชิก มีความมั่นใจเพิ่มขึ้น ว่าเราทำกลุ่มตอนแรกคิดว่าทำในภาพของตำบลรังนกอย่างเดียว พอเรามากลับมาเราก็มาคิดกันว่า เราไม่ได้ทำแค่ตำบลรังนก เราสร้างเครือข่ายไประหว่างตำบลกำแพงดินตำบลหนองโหนและตำบลเนินปอ ไอ้สร้างเครือข่ายได้ดีมากเลย เพราะว่าตอนแรกจากที่ว่าเราทำกันในตำบลรังนกเนี่ย พอรู้จักคนนู้นจากคนนี้ปุ๊บเราก็ไม่แนะนำพอเราพาไปสมัชชาทุกปีทุกปีเขาเหมือนเกิดแรงอะว่าเราทำไปแล้วเนี่ยมันมีผลดีกับประชาชน
3. ดูแลส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ 4. สนับสนุนให้มีการบริการ EMS 5. บริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการ 6. ส่งเสริมสุขภาพเยาวชนให้ดำเนินชีวิตได้อย่างปลอดภัย มีความสุข 7. ดำเนินการจัดการสุขภาพแบบมีส่วนร่วม ในปี 2555 ได้กำหนดให้มีการจัดสมัชชาสุขภาพระดับอำเภอโดยเน้นประเด็นการดูแลผู้สูงอายุ เพราะทุกคนเห็นว่าในอนาคต ผู้สูงอายุอำเภอ samngam จะมีเพิ่มมากขึ้น และประสบกับปัญหาสุขภาพมากขึ้นด้วย และได้ผลักดันกระบวนการจัดทำแผนแบบมีส่วนร่วมลงไปจนถึงระดับตำบล
ผมมีหลักการในการทำงานก็คือ อยู่3ประเด็นก็คือ 1 รู้เรารู้เขานะครับก็คือเราต้องรู้ว่าศักยภาพเรามีขนาดไหนมีบทบาทหน้าที่อะไร แล้วก็ รู้เขาก็คือรู้ว่าแต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเรารู้ว่าท้องถิ่นแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงนายกเป็นยังไงตัวทีมนายกเป็นยังไงนโยบายนายกเป็นยังไงข้อมูลแต่ละพื้นที่ของนายกที่นั่นเป็นยังไงแม้ว่าเราจะคิดแผนดีเลิศยังไงก็แล้วแต่แต่มันยังมีปัญหาสุขภาพที่เรา คาดคิดไม่ถึงเราก็จะใช้ คืนข้อมูลให้กับประชาชนและให้ประชาชนเนี่ยช่วยผลักดันให้ฝ่ายการเมืองเขารับไป ดำเนินการต่อเป็นนโยบายสาธารณะเรียกว่าสมัชชาสุขภาพ อีกประเด็นนึงคือเราใช้หลักสามเหลี่ยมพยนต์ภูเขา ก็บางทีเนี่ยมันไม่อยู่ในแผนถึงแม้ว่าเราจะคิดแผนดีเลิศยังไงก็แล้วแต่อีกอันนึงก็คือเรื่องของ เราใช้ บารมีของพ่อเมือง ในการที่จะแก้ไขปัญหาที่เร่งด่วน ที่ใช้ การทำงานรูปแบบปกติไม่ได้ อย่างเช่นมีการระบาดโรคไข้หวัดนกไข้อะไรต่างๆ อย่างเงี้ยต้องใช้ ในรูปคณะกรรมการอำเภอเข้มแข็งมาช่วยจัดการโดยท่านนายอำเภอเป็นประธาน
จากการดำเนินงานทั้งหมดทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการมากขึ้น ได้รับบริการใกล้บ้าน สะดวก และประหยัดค่าใช้จ่าย โดยสัดส่วนการรับบริการระหว่างโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล กับโรงพยาบาลแม่ข่าย เป็น 83-17 ผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อ สมัครใจที่จะรับบริการใกล้บ้านถึงร้อยละ 94.59 ลดปัญหาการขาดยา ผู้ป่วยโรคเบาหวานสามารถควบคุมระดับน้ำตาล เพิ่มขึ้นจากร้อยละ 44.30 เป็นร้อยละ 48.18 ผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง สามารถควบคุมระดับความดันโลหิต เพิ่มขึ้นจากร้อยละ 45.78 เป็นร้อยละ 60.85 ผู้ป่วยได้รับการดูแลต่อเนื่อง ผู้ป่วย CVA มีระดับ ADL เพิ่มขึ้นร้อยละ 70 อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการจัดบริการ และการผลักดันนโยบาย ด้านการสร้างสุขภาพจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
โรงพยาบาลเนี่ย ขาดวัสดุอุปกรณ์อย่างไรเราก็สนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก พัดลม ไม่ว่าจะเป็นพวกส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับเราก็จัดสรรให้แล้วก็มีการประสาน กระบวนการทำงานกันอยู่ตลอดเวลา แล้วในส่วนของเทศบาลเนี่ยก็จะมีการจัดกิจกรรมของผู้สูงอายุ อยู่ตลอดเวลาเดือนหนึ่งประมาณไม่น้อยกว่าเดือนละ1 ครั้งเรามาจัดกิจกรรมตรงนี้แล้วก็จะเชิญทาง ผู้ดูแลศูนย์คือทางโรงพยาบาลเนี่ยลงไปให้ความรู้ให้ ฝึก การดำรงชีวิตของผู้สูงวัยนะครับแล้วตรงนี้จะได้ประโยชน์มากก็เป็นการทำงานร่วมกันครับ
การ สร้างสุขภาพนี้เราก็เน้นไปในเรื่องของ การ ที่จะมีอาหารที่ปลอดภัยปลอดสารพิษ นอกจากในเรื่องของอาหารแล้วเราก็ ไปเน้นของเรื่องของการออกกำลังกาย นะครับออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ในการรณรงค์ให้พี่น้องตำบลเนินปอเนี่ย ขี่จักรยานเพื่อสุขภาพกัน นะครับซึ่งแต่ละคนนั้นมีจักรยานของตัวเองอยู่แล้ว นะครับ ก็เลย อนุมัติงบ ของสปสช.ส่วนหนึ่งเพื่อมาเสริม นะครับกระตุ้นสร้างกระแส ให้พี่น้องเนี่ยหันมาออกกำลังกาย อีกส่วนหนึ่งในการที่เราจะ ส่งต่อในกรณีเพราะเนินปอก็มีการแพทย์ฉุกเฉิน EMS นะครับซึ่งผมก็พร้อมในการที่จะ เติมในเรื่องของงบประมาณก็ดีกำลังคนก็ดีเราก็ส่งเข้าอบรม เข้า ฝึกอบรมในเรื่องของการที่จะเซฟผู้ป่วยยังไงเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นที่จะให้ถึงมือหมออย่างปลอดภัยนะครับโดยประสานกับทาง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพทั้งสองที่
ประชาชนในหลายพื้นที่มีการตื่นตัวในการดูแลสุขภาพของตนเอง เกิดชมรมสุขภาพที่เข้มแข็ง ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเกษตรปลอดสารพิษ ชมรมผู้สูงอายุ ชมรมจักรยาน จากการปรับระบบบริการ OPD Zero พบว่าเกิดระบบการบริหารจัดการใหม่ ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ทั้งคน เงิน ของ ถูกจัดการแบบใช้ร่วมกัน กระจายลงไปครอบคลุมทุกพื้นที่ของหน่วยบริการระดับปฐมภูมิ หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอย่างเป็นธรรม เกิดระบบการบริการที่เรียกว่า One Stop Service ที่สร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้มารับบริการและผู้ให้บริการ สามารถลดระยะเวลาการรอคอยและค่าใช้จ่ายทั้งทางตรงและทางอ้อมอย่างเห็นได้ชัด
สะดวกกว่าเยอะครับ
รู้สึกยังไงกับการจัดบริการที่นี่อะคะ
คือถ้าจัดมาอย่างเงี้ยดี เพราะว่าเราไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไปเสี่ยงขับรถไป
ไม่ต้องขับรถไปไกลไม่ต้องเสี่ยง
ครับ นั่นแหละ
แล้วมั่นใจในเรื่องของการบริการเหรอคะเขาแพทย์มาจากไหนยังไง
แพทย์ก็รู้สึกจะเป็นคนคนเดียวกันหมอสุธีนะผมไปที่นั่นก็เจอก็หมอสุธีเลย หมอสุธีมั่งหมอปริญญามั่งแล้วก็
ค่ะ
หมอผู้หญิงอีกคนนึงที่เคยไปนะ
จ้ะ
นั่นนะ
อ๋อ
และที่เข้ามานี่ก็จะเป็นโดยมากก็จะเป็นหมอคนเดียวกันนะครับ
มารักษาอยู่นี่ล่ะ
ก็หมออยู่ samngam เฮานี่ละ
มา samngam แน่ เขาเอายามาจาก samngam หมดแล้วล่ะ
เดินทางมารักษาเฮาอยู่นี่
เขาก็
พอใจ
หอดเวลานั้นเขาก็นัดมือมา
คิดแล้วนี่ประหยัดค่าใช้จ่ายลงหลายจักบาท
คิดแล้วล่ะประมาณ ประหยัดลงมาหลายเติบนั่นล่ะ
เกิดสัมพันธภาพใหม่ระหว่างทีมสหวิชาชีพกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล จากการทำกิจกรรมร่วมกันรับประทานอาหารร่วมกัน มีปัญหาใดก็สามารถพูดคุยปรึกษากันได้แบบพี่แบบน้องมีการเชื่อมโยงและส่งต่อข้อมูลกันอย่างเป็นระบบ ทีมสหวิชาชีพเองก็เกิดความเข้าอกเข้าใจถึงข้อจำกัดของผู้ป่วยมากขึ้นจากการได้เห็นสภาพความเป็นอยู่ของผู้ป่วยที่บ้าน
จาก เราเคยทำงานในเชิงตั้งรับอย่างเดียวในโรงพยาบาลนะครับปรับเปลี่ยนมุมมองและก็การดำเนินงานไปเป็นการปฏิบัติงานในรพสต.ในเชิงรุกมากขึ้นเพิ่มการ ส่งเสริมป้องกันและให้ความรู้แก่ผู้ป่วยแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับเพิ่มมากขึ้นตรงส่วนนี้ทำให้เราได้เรียนรู้ถึง ชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็เข้าใจในส่วนของปัญหาและอุปสรรค ที่เป็นอยู่มากขึ้นรวมทั้งการทำงานในส่วนของเจ้าหน้าที่รพสต.และในส่วนของโรงพยาบาลเอง ก็ทำให้รู้สึกเป็นเนื้อเดียวกันมากขึ้นของการทำงานจากแต่ก่อนเราคิดว่าเป็นคนละหน่วยงานพอเราได้ดำเนินการ ลงไปในรพสต.ด้วย อย่างน้อยสุดอาทิตย์ละ1ครั้งเนี่ยทำให้เราทำงานร่วมกันประสานงานกันได้ราบรื่นมากขึ้นเห็นอกเห็นใจกันเป็นความเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยมากขึ้นตรงส่วนนี้เป็นส่วน คิดว่าเป็นข้อดีและเป็นจุดแข็งของคปสอ. samngam นะครับที่จะสามารถนำไปใช้กับที่อื่นได้
จากระบบบริการแบบถึงบ้านถึงใจทำให้เกิดความเชื่อมั่นและศรัทธานำมาซึ่งความร่วมไม้ร่วมมือเกิดเป็นการมีส่วนร่วมในเวทีสมัชชาสุขภาพอำเภอ และร่วมกันนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติในพื้นที่โดยผู้บริหารท้องถิ่นผู้นำชุมชนแกนนำภาคีเครือข่ายอาสาสมัครและจิตอาสา
ในอนาคตสิ่งที่เราอยากคาดหวังในระบบเครือข่ายสุขภาพของอำเภอsamngam หรือระบบสุขภาพอำเภอsamngam เราอยากเห็นภาพของการดูแลตนเองของประชาชนนะครับต้องรู้จักการดูแล รู้จักการป้องกันโรคว่าโรคบางอย่างก็สามารถป้องกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยทำอย่างไรที่จะเกิดระบบสุขภาพอำเภอsamngam โดย เกิดความร่วมมือจากประชาชนในการเข้ามาร่วมกันจัดการสุขภาพแล้วก็ ควบคุมส่งเสริมป้องกันโรคด้วยตนเองนั่นก็คือเป็นภาพฝันที่เราอยากเห็นนะครับ
ระหว่างเส้นทางเดินของการพัฒนาเครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอsamngam มีทั้งน้ำตาและรอยยิ้ม หนทางยังอีกยาวไกล เราจะต้องก้าวเดินต่อเพื่อสุขภาพของคนsamngam ต่อไป